ตัวหน่อยนะคะ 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 ตัวหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะคะ
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปราชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยา บุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกา อภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดหอหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวได้ท่ามาเดี๋ยวได้ท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยาอยากสีเหลือง
Yellow
ฮังแน่ไว้ซะเลยเป่าวุ้งจิ้งชอบกินไข่เต่าสัวแม่จังเจ้าชอบเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเจ๊กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้วีมาแม่ใส่สบงแต่พลแสลง คุยยม ตะวันสกัดสะพาวตะวันสกัดสะพาวยายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรากูไม่ใส่ถั่วในกะเพรายายา กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวได้ท่ามาเดี๋ยวได้ท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
ขอเคล็ดก่อน คอเคล็ด ขอเคล็ดพ่อมันสิ ขอเคล็ด
กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว